สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้บอลอยู่ที่นาบันปะอุ่นเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ปะจุมาด้วยนะปะจุนำบอลมาแล้วนะบอลไม่รู้เลยนะครับว่าปะจุมาด้วยนะ บอลมาครับ บอลตามพี่แจ็คมาเหมือนเดิมแล้วครับพี่แจ็ค พี่แจ็คพี่แจ็ค ได้ไหม โอ้พี่แจ็คว่าวันนี้ห้อยไม่อาปากนะครับ วันนี้เดี๋ยวบอลจะเอาเอาถูกห้อยเลยนะ กาว่าจะเอาถูกห้อยเลยครับแต่ห้อยมันไม่อาปากนี่สิครับทำไงเดี๋ยวเราเดินลงไปดูนะครับว่าจะได้ได้บ้างนะ ไปครับ นี่ครับบอลเดินอยู่ตรงนี้นะบอลเจอหอยกลมแล้วเนี่ยครับข้างไอ้นี่เลย พี่จุอยู่ตรงนู้น นี่ครับ เจอแล้วครับหนึ่งตัว เนี่ยครับมันจะอยู่ในหนองน้ำนี่เองนะ ลองดูอุ้ยลูกปลาลูกปลาสวยงามครับ ลองดูลองดู อุ้ยเนี่ยปากเบลอเลย นี่นี่นี่ หอยกลม เอานะครับเก็บหอยกลมด้วยนะโอ้โหตัวนี้ครับ โอ้ปอแม่หอยกลมมันนี่ ตัวเบลอเลยครับ โอ้นู่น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 อีกมันไหมปากมัน โอ้ไม่ใช่ โอ้อันนี้ใช่ อันนี้ใช่ไหม ใช่ครับ ดูสิครับสามตัวนี่ พอแม่ห้อยทั้งอันเลยครับนี่ มันจะบอกว่าน้ำร้อนมากเลยครับนี่ นี่ครับ อู้น้ำมันผลขึ้นตรงนั้นอะ น้ำมันผลขึ้นนะครับน่าจะมีห้อยนะบนวะโอ้จริงๆ หนึ่งตัวสองตัวครับ โอ้ในในนี่ตัวใหญ่ๆเพอะครับนี่ นี่ครับยี่สิบตัวก็ได้พัดเลยนะบนวะ ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนี่ครับ เอาหมดเลยนะครับวันนี้ นี่ครับตัวใหญ่จริงๆเลยตรงนี้ มันจะเหลือเอาแต่ตัวใหญ่ๆนะครับอู้เจอหอยคลางด้วยนะ นี่ครับหอยคลาง เก็บไปนะครับ เนี่ย เก็บไปนะครับ พี่เจ๊กเอาหอยคลาง เนี่ยตัวใหญ่เพ บอลจะบอกเลยว่าข้างๆนี่ครับหอยคลางเยอะนะ ถ้าดูดีๆนะครับ นี่ครับ ถือว่าใช้ได้เพเลยหอยกลมครับ โอ้หอยคลางหอยคลาง น้ำตื้นแล้วครับดู เนี่ย นี่ก็ใช้มั้ง ใช้จริงๆครับ เก็บไปนะ ช่วงนี้ลงหากุ้งยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวบอลจะไปหากุ้งนะ อู้รูนี่แปลกๆอะหอยอะไรครับนี่ โอ้ปั่นปลาส้ม ช่วงนี้น้ำไม่แห้งครับกลางคืน เมื่อกำน้ำมันตายอะครับ ไม่ขึ้นไม่ลงมันจะอยู่ระดับคงที่เลยนะ โอ้หอยคลางอีกแล้ว นู่นครับหอยคลาง ฟึบ เหล็กกับตัวนี้ปล่อย ลมก็แรงมากเลยครับ โอ้บนคิดว่าปูมันน่าจะร้อนครับนั่นพอเท้าปูเลยนั่น ปูหินครับ อู้ ตัวใหญ่มากเลยมันจับกับมือนะ โอ้โห ดูสิครับ ตัวนี้ก็บอกเลยนะ ว่ามันมากเลยครับอัคระเต็มเลยเนี่ย ซี่มันจะเหลืองเรื่องเลยนะครับโอ้โหดูกล้ามสิครับ หักไปแล้วด้วยนะกล้าม บนคิดว่าคงจะ รีบไม่เจ็บไปนะนี่ อืม นั่นน่ะ โอ้มึงรุดไปหรือเปล่าครับนี่อีกกล้ามหนึ่ง เนี่ย ต้มมันหมาครับตัวนี้ ถือว่ามันเลยนะครับเนี่ย เยอะจริง วันนี้บอลไม่เอาปูนะครับ ร้อยนะ นี่ ไปเดียว มีกามเดียวอะครับ น่าจะร้อนนะครับขึ้นมา นอนเล่นนะ นี่ด้วยนะครับนี่ปูด้วยนะ นู่นนะไปนู่นแล้วครับ ไปนอนอยู่ หอย หอยคลางแล้วก็หอยกลม พี่แจ็คท่าหมอบอลได้อะไรบ้างครับเห็นโยนไหนปองก้องแก้งก้องแก้งไงวะ เนี่ยครับ <laughs> ได้อะไรบ้าง นี่บอลยังไม่เดินถึงไหนเทียครับนี่ บอลเดินอยู่ตรงนี้เลยนะนี่ ริมริมเลยครับนี่ สำรวจดูก่อนครับว่ามีอะไรบ้าง นั่นน่ะพี่แจ็ค เล็งไปข้างนี้นะครับหอยคลางน่าจะมีแน่นอนนะอู้ปูเป็นอะไร ปูร้อนแน่เลยเนี่ยขึ้นมาเล่นน้ำเต็มเลย
อ้าปากแล้ว
อ้าแล้วเหรอ พี่แจ๊กว่าไม่ค่อยมีปูเอ้ยไม่ค่อยมีห้อยนะครับไม่ค่อยอ้าปากนะนี่
น้ำมันร้อน
ปูหินครับน่าจะร้อนจริงๆนะปูหินขึ้นมาเล่นเต็มเลย
เหรอ
มันร้อนแน่เลยนะ
อุ้ยปลาตายอะดูดิ
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาอะไรอะปลา
นี่ครับ ปูหินตัวนี้บอลจะบอกเลยนะครับว่าไม่มันเลยนะ เพราะว่าดูจากสีของกระดองนะครับมันจะออกเป็นสีเขียวๆนะ เขียวๆ ปนน้ำตาลอ่อนๆนะครับ แล้วก็ไม่มันนะครับดูจากใต้ท้องก็ได้นะมันจะข้าวมากเลยครับ ต้องเอาซี่หม่นๆนะครับปูถึงจะมันนะอุ้ย อุ้ย ไป โหดจังเลยอ่ะตัวเล็กนี่ โอ้ดูสิครับปลาขี้ตังปลาขี้ตังเหรอพี่แจ็ค
ใช่ใช่ปลาที่นา
กี่ตัวพี่แจ็คเจอ
ตัวเดียวมันตายแล้วอะ
เนี่ยปลาขี้ตัง น่าจะร้อนนะ
น่าจะร้อน
บอนว่าน่าจะร้อนนะครับโอ้ยขึ้นมา นี่ครับขี้ตังอย่าไปทูกตรงเซตมันนะครับอาจจะเจ็บปวดมากเลยนะ ไป ดูสิครับมันร้อนแน่เลยเนี่ยน้ำร้อนมากเลยอ่ะ โหไปสิ ไปสิ อุ้ยน้ำร้อนครับร้อนจริงๆน้ำร้อนจริงๆนี่บอลเห็นเหมือนกับว่า อะไรผลขึ้นมาตรงนี้นะน่าจะมีห้อยตรงนี้เปล่า คลำๆดูครับ ไม่มี โอ้โหลมรุนแรงมากเลยเนี่ย ดูสิครับหอยกลมตัวนี้อ้าปากเบ้อเร่อเลยครับแต่ตัวมันจะใหญ่เปล่าอะครับมาดู โอ้ใช้ได้นะ เอามาแล้ว ยายเนาครับยายเนามาแล้วกับล้านแก ไปเดินตันหาได้อ่ะ หอยกลมเหรอ ยายเนามาแล้วครับยายเนามาหาหอยกลมนะโอ้วันนี้มากันหลายคนนะครับสนุกสนานมากเลยนะ
ว่าจะไปขายให้อยู่
<laughs> พี่แจ็คยกยายเนานะครับว่าจะไปค่ายให้อยู่นะยายเนามาหาเองเลยครับ
ไม่มีตังค์ซื้อทีอ่ะ
<laughs> เสียนห้อยเสียน ปูเสียถูกเสียนเลยนะครับยายเนานี่ เสียนปลาด้วยนะ ตกปลาเก่งมากเลย โอ้หอยกลาง เหล็กใหญ่อะครับนี่ โอ้ตัวเล็ก เล็กเกินก็ไม่เอานะครับ โอ้ดูสิครับร้อนมากเลยนี่ปลาตีนขึ้นมานอนตายเลยครับร้อน น้ำร้อนมากเลย ปลาลูกลูกครับ ดูด้วย โอ้โห ตายเลยยังอะครับนี่ ช่วยชีวิตมันได้ไหม โอ้โหไม่รอดแล้วครับ นี่เพิ่งจะตายเองนะ เพิ่งจะเสียชีวิตเองครับน้ำร้อนจริงๆเลย หรือมันคายก็ไม่รู้นะ เยอะเลยครับตัวอาจจะไม่ใหญ่นะ บอนจะบอกว่าที่เกาะพะงันร้อนมากนะครับ
ยอมแพ้ปลาตัวนี้
อุ้ยกุ้งตัวใหญ่ กุ้งตัวใหญ่ขึ้นมานอนอยู่ เนี่ย เนี่ยกุ้ง อุ้ย กุ้งหนวดยาว พี่แจ็คบันเจอกุ้งด้วยล่ะ
กุ้งด้วยเหรอ
โอ้ นี่ครับกุ้ง กุ้งหนวดยาวอะครับกุ้งข้าวอะตัวใหญ่ขึ้นมานอนฟังอยู่ครับนี่ โอ้ เนี่ย เอาไปด้วยนะครับ แอบดูอะไรอะ
เห็นโยนกล้องกล้อง
<laughs> พี่แจ็คบอกว่าจะมาแอบดูบอลนะครับมาดู
มาถึงเจอ
ได้กุ้งตัวหนึ่งด้วยเนี่ย จริงสิมาดูสิ
เก่งจริง
เนี่ย สงสัยมันร้อนจริงๆอะ
ๆอยู่ตรงไหนมันฝังเหรอ
อุ้ย นี่ครับดูสิครับตัวนี้เป็นหอยนางรมตัวเบ้อเร่อเลยครับนี่ นี่ดูสิ เนี่ยใหญ่จริงๆเนี่ยครับ เนี่ยเป็นหอยนางรมแล้วนะตัวเนี้ย ตัวใหญ่จริงๆเลย เดี๋ยวมันจะเดินออกไปอีกนะครับ ดูสิครับหอยอาปากเยอะเลย วันนี้มันจะเอาหอยกลมด้วยนะอยากกินล่ะครับเอาไป พัดนะ แต่จะเหลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ โอ้ลมรุนแรงมาก เนี่ยครับยายเนาพาหลานล้านมาหาหอยกันนะครับตอนเย็นๆนะ บรรยากาศถือว่าโอเคนะครับไม่ร้อนนะมีลม ถือว่าสุดยอดมากครับแต่ว่านั่นแหละครับอาจจะมองไม่เห็นนะ ถ้าลมรุนแรงปานนี้ครับอาจจะมองไม่เห็นจริงๆ
อย่าดังนะแบบเกี้ยง
นี่ครับตัวนี้บนดูจากตาน่าจะเป็นพันธุ์ผสมนะ คิดว่าสองสายพันธุ์นะครับห้อยที่อยู่พันนี้นะครับดูนะ เล็งไปนะครับจะอ้าเหมือนหอยกลมเลยนะครับแต่ว่าตัวปากมันจะใหญ่ว่ายาวว่านะครับ ฟึบลองดู ใช่เปล่า เนี่ยใช่จริงๆนะครับ ตัวมันจะยาวว่านะครับ แต่ถ้าว่ากินเหมือนกันไหมเหมือนกันเลยนะ ร้อยด้วยครับ เก็บไปนะ เนี่ยที่บอลได้บ้างแล้วนะ โอ้ได้กุ้งด้วย ฟุกมากเลย ข้างหน้าบอลตรงนี้นะโยกมันสองรูนะครับ ซูมลงไปดู นี่นี่นี่ บอลไม่แน่ใจนะครับปากดำๆนะ ฟุบมันไหม นี่อ่ะหอยกล้าว จัดไปเก็บไปครับ หอยกลมก็อ้าจริงๆเลยครับนี่ แต่ตัวไม่ใหญ่บอลก็ไม่จับนะ อู้ลูกนี้ ใหญ่นะ อาปากใหญ่โอ้ตัวเล็ก ก็ไม่เอานะครับ เจอหอยคลางอีกครับ เก็บไป นี่
เดี๋ยวสีส้มเลยเลยเลยได้
มาดูครับมาดูข้างหินนะ ว่าจะมีอะไรห้าบางเปาครับ เนี่ย ข้างหิน ลองดูครับ เนี่ยเดินมาถึงก็เจอแล้วครับหนึ่งตัว
ขุดดินในม่อนมา
ปลาของหอยคลางนะฟุบลองดูครับตัวใหญ่เปาตัวนี้ โอ้เอาได้แล้วครับ กินร้อยพอดี ข้ามาดูในนี้ครับ โอ้โหมาเห่าอะครับ น่ากลัวนะ นั่น สองตัวเลย นู่นหนึ่งตัวหอยคลาง เนี่ย ตัวอาจจะไม่ใหญ่นะตัวนี้บันวะลองเอาขึ้นมาดู อ่ะลูกมัน ถ้าในหินนี่อาจจะมีเยอะเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะจะจะได้นะครับ มองดีๆเล็งดีๆนะครับปากมันจะทำให้เหมือน ก้อนหินมากเลยนะ
อะไรนี่กินได้เลยเนาะ
นี่ ใช่ไหมหอยอะไรครับนี่ นี่ หอยคลางจริงๆนะ นี่ก็ใช้อีกแล้วครับ แต่เป็นลูกมันนะ ลูกหอยคลางครับ บนเจอตรงนี้ครับหอยอะไรครับนี่ พันผสมไม้หรอครับนี่อ่ามันจริง หวาแล้วครับ อ้าปากเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าบางลูกบอลก็ไม่จับเลยนะ พอเอาลงไปครับตัวมันอาจจะไม่ใหญ่นะ นี่ มันเพยครับ แต่ตัวไม่ใหญ่นะอ้าปากอย่างใหญ่เลยนะครับแต่เอาลงไปจริงๆนะ ตัวเล็กอะครับ เดี๋ยวไปดูใหญ่เน่าครับได้เยอะยัง ตัวนึง ได้เยอะยังอะ
ผมไม่รู้
นายโชว์หน่อย นายน้องปูล้มได้เยอะยังดูหน่อย นี่กับเด็กๆห้ากันนะ โอ้ยตัวนี้ได้เยอะกันนี่ นั่นใส่ทุ่งเลยนะ ในอุปกรณ์เลยอุปกรณ์หน่อยเร็ว นั่นครับมีที่คุดหนึ่งอันนะเอาไว้คุดได้อะ
เอาไว้พูดหน่อย
คุดร้อยเอาห้าห้าห้า
ขุดอย่างเดียวมั้ย
อุ้ยนี่สองลูกหรือเปล่าเนี่ย
มันขุดกันกว่ากันก็
<laughs> นี่ครับใหญ่เน่านะ
มันเอา มันเอามือเทียบกว่า
แกต้องทำให้เป็นคนก่อเลยนะครับเพราะว่าเขาจะมีไอ้ได้นะคลองเขาเรียก ใช่ไหมใหญ่เน่า
เออตัวเรา
ดูครับ
โอ้สาสาทีนี้แกก็ก็เรียกสา
ตา อู้ตรงนี้เป็นสิบหน่วยเลยนะ
สากล้า
แต่หน่วยอาจจะไม่ใหญ่นะนี่ นี่ดูครับ
แม่แหละ
ใครได้
เดี๋ยวเดี๋ยวคิด
ทำเพื่อแล่ปันพือ ในบอกทีที่
นอนอาบนดิ
อ่าหนังปูบอ
แล่แล่ปันเพื่อ
เพื่อนบอยยังเอาไม่เต้น
มีมีวิธีการหน้าไหม
มี
อ่ะ นั่นตายแล้วอ่ะตัวนั้นอ่ะ ดูครับพี่จุอยู่ตรงนู้นนะไม่รู้ได้ได้บ้างนะครับเดี๋ยวไปดูไปดูไปดู โอ้มันเจอแล้วครับสองรูสองรูบอลกิดว่าหอยข้าวนะนี่ เพราะว่ารูมันเล็กนะครับ
ชี้ไปตรงไหน
นี่อ่ะ
นั่นนั่น เนี่ย
โอ้ทางทางจะไปไหนอะครับมานี่สิ มันสองรูนะครับถ้าดูไม่ผิด มันไม้เหรอครับนี่ โอ้ชาย หอยขาวหอยขาว เก็บไป เอานี่ครับได้ได้มามาเลย หอยได้นี่
หอย หอยข้าว
หอยข้าวตายเลยยังเนี่ย
ยัง
แน่ใจอยู่ ตายแล้ว
เอา
ตายแล้วนี่เปลือกมันเนี่ยอ่านตายเพเนอะ
เอา เนี่ย
<laughs> เอาไปหาห้อยเร็วๆน้ำขึ้นแล้วเนี่ย ไปเร็วไปเร็วไปเร็วหาห้อยเร็ว นู่นู่นู่ไปช่วยผีห้าเร็วเร็ว เจอหอยกันไทยด้วยนะครับบนเก็บไปนะ นี่ครับปากหอยกันไทยก็จะยาวๆนะครับเนี่ย เนี่ยครับเก็บไปนะบอลเอาไปให้พี่แจ็คนะครับ เนี่ยที่บอลได้บ้างแล้วนะ ถือว่าได้เยอะแล้วนะครับนี่ นั่นนะ ไหนเต้นดูหน่อยได้เยอะปะ พี่ปะจุจะกลับแล้วนะครับ
เหนื่อยไม่ไหว
แกเหนื่อยโอ้ย จะแม่เหนื่อยได้ไงเต็มถังแล้วนะ ดูครับนี่ เสียนห้อยไหมล่ะครับ ปะจุนี่ โอ้โห ดูสิครับ ได้ขึงทั้งนะครับโอ้ พอแล้วแหละขนาดนั้นอะ <laughs> แกบอกว่าพอแล้วครับบอลไม่รู้เลยนะว่าแกจะได้เยอะขนาดนี้นะครับบอลเดินมาดูนะ เออพอได้แล้วขนาดนั้น <laughs> แกน่าจะพอแล้วครับแกกลับแล้วนะให้แกกลับไป เต็มทั้งแล้วครับ นู่น พี่แจ็คกับน้องไม่รู้ได้เยอะเปล่าครับเดี๋ยวทยอยดูนะครับว่าใครได้ได้บ้างนะ เจออีกหนึ่งตัวครับตัวนี้พันธุ์ผสมอีกแหละบอลหวาเพราะว่าปากมันจะแปลกๆนะครับมองจะไม่เหมือนกันเลยนะ เนี่ยครับ มันจริงๆ ปะจุกลับแล้วครับ ปะจุได้เยอะกว่าเพื่อนเลยนะ กลับแล้วกลับแล้ว บอลจะบอกว่าวันนี้หอยลายไม่เปิดปากเลยนะครับมันเป็นเพราะน้ำด้วยนะบอลคิดว่าน้ำร้อนมากนะครับอ้อยเลยไม่เปิดปากนะ หอยลายครับออกไปห้าแล้วไม่มีปากให้ห้าเลยครับ หอยข้าวอาจจะได้บ้างนะ นี่น้องปันอยู่ตรงนี้นะครับได้ไปประมาณ เอ่อไม่มากไม้นะครับ อย่างที่ว่าไม่มากทีนะ พี่แจ็คได้เปล่าไม่รู้ครับยื่นอยู่ตรงนู้นนะ ห้าต่ออีกนิดครับเดี๋ยวก็กลับบ้านละ นี่ครับ โอ้ตัวนี้อัคระเลย ถ้าใครเตียวตัวเล็กด้วยนะครับเยอะมากเลยนะ แต่บอลอาจจะเหลือเอาตัวใหญ่ๆนะครับตัวเล็กไม่เอานะ ให้มันโตนะครับ ได้มาจับอีกนะ ดูตัวนี้สิครับทำตัวให้กลมกลืนมากเลยครับมีสาหร่ายปิดอยู่ที่ปากมันด้วยนะ ฟึบ เนี่ยครับสาหร่ายอยู่ที่ปากมันด้วย ไม่สังเกตดีๆก็ไม่รู้นะครับว่าคือหอยนะ นี่ นี่ครับ ทำปากให้กลมกลืนมากเลย อุ้ยมันหอยอะไรครับนี่ โอ้หอยคลางตัวเล็ก โอเคนะครับบอลเดินทางกลับบ้านแล้วครับตอนนี้ก็แค่ค่ำแล้วนะ ทุกคนก็เตรียมตัวกลับบ้านนะครับ นี่ครับที่บอลได้ พอกินแล้วครับนี่ ได้กุ้งด้วยครับตัว ได้หลายกุ้ง เอ้า โดดไปแล้วมั้งครับ อืมอ๋อนี่ ได้กุ้งด้วยครับตัวนี้ เนี่ยครับ <laughs> ได้หอยคลางนะครับหอยคลางเดี๋ยวบอลให้พี่เจ๊กนะบอลไม่เอาเลยนะครับ นี่หอยคลาง ตัวขนาดนี้แหละครับไม่เหนียวนะใหญ่ใหญ่กว่านี้ครับเหนียว ได้หอยกันไทยตัวหนึ่งนะครับ บอลจะบอกว่าช่วงนี้ น้ำขึ้นตอนกลางคืนนะครับ เนี่ยน้ำกำลังขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับเนี่ย จะถึงตาลิ่งแล้วนะครับหากุ้งกับหาปูไม่ได้นะครับ ต้องรอน้ำเปลี่ยนอีกทีนะครับวันพระน้ำจะเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวเราคอยลงจับกุ้งจับปูกันอีกทีนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้บอลไปก่อนนะ บ๊ายบายครับพบกันใหม่คลิปหน้า